โอ้โหคุณน้านี่แผนสูงจริงเลยนะอ้าวแล้วแม่ริสาล่ะคะ
ก็เพราะว่าลิสาสิฉันถึงได้เอาเรามาเรียนที่นี่ ลิสานะนะเขาเป็นหลานแท้ๆยังไงเขาก็คงได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณย่ารักเราเนี่ย ฉันว่าเราก็คงได้บ้างนะ นี่เราสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
สูบมากนานแล้วอะ
ถ้าอย่างนั้นก็เลิกได้ละ
จะมาห้ามอะไรกันอีกล่ะฮะ
ตอนนี้คุณย่าไม่สบายนะเป็นโอกาสดีของเธอ ยังไงเย็นนี้ก็ไปกินข้าวที่บ้าน แล้วก็อยู่ค้างสักสองคืนล่ะ เข้าใจไหม
นี่
หืม
ฉันนะอุตส่าห์นะทำแผลให้มันให้มันเข้าไปนั่งพักในห้องของฉันนะ
อืม อือฮึ
แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกมันเนี่ยนะไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
จะเป็นไอ้พวกอะไรสิบแปดมงกุฎอะ
อือฮึ
คิดดูนะมันควักเงินในกระเป๋าตังค์ฉันไปหมดเลยตั้งห้าร้อยกว่ากิวอะ
โอ้โห
มันไส้ว่ะ ลูกเศรษฐีอวดร่ำอวดรวยฮะฮะ
เฮ้ยน่าเสียดายนะที่มันแค่เอาเงินน่ะ ฉันว่ามันน่าจะทำอย่างอื่นด้วยนะ
นี่ ไม่ต้องพูดหุบปากไปเลยเองอะ
เออนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขแขแขนี่แล้วทำไมวะฮะอยู่ดีๆนึกยังไงฮะถึงเอาคนแปลกหน้าเข้าไปอยู่ในห้องอะฮะ
ปะโถเอ้ยก็ข้าบอกแล้วไงแหละว่ามันช่วยข้าเอาไว้ข้าก็ตอบแทนมัน
อืม อ๋อ
พามันเข้าไปทำแผล
เฮ้ย เฮ้ยแต่ฉันว่านะเรื่องมันต้องเป็นอย่างอื่นมากกว่าจริงไหมกิม
อย่างอื่นนะอย่างอื่นยังไง
อะ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วนะหล่อนนะหิ้วไอ้หนุ่มนั่นนะขึ้นไปบนห้อง
อืม
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหล่อนก็โดนมันขโมยเงินไปห้าร้อยกิลเดอร์นกสมน้ำหน้า
อ๋อ
อืมอืมอืม
และไอ้เรื่องที่หล่อนบอกว่าหล่อนโดนไอ้บ้านั้นทำร้ายอะนะไม่จริงหรอกมันกุขึ้นมาหลอกพวกเราเล่น
อืม
นี่หาว่าฉันโกหกกันใช่ไหม
เออใช่ดิ้
โอ ยนี่นี่แกเขาไม่ได้บอกว่าโกหกนี่กิมเข้าใจป่ะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้กิมฟังก่อนนี่คืออย่างนี้คือนี่กิมฟังให้ดีนะถ้าเกิดกิมเข้าใจเนี่ยกิมพยักหน้าถ้าเกิดกิมไม่เข้าใจก็ส่ายหัวแล้วเดี๋ยวอธิบายใหม่นี่คืออย่างนี้คือวิชุดาเนี่ยนะคือคนนี้เนี่ยนะเขากล่าวหาวงแขคือคนนี้คือไม่ได้กล่าวหาเขาบอกเลยบอกว่า วงแขเนี่ยไปเจอผู้ชายแล้วชอบคืออาจผู้ชายคนนี้อาจจะเมาเหล้าหรืออีกทีหนึ่งก็อาจจะไปออฟมาจากบาร์แล้วก็หิ้วเอาไปนอนที่ห้องกะ work เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม อ่า นั่น กิมเข้าใจแล้วเฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ล่านสวา
อ่าล่านสว่าง อ่าเข้าใจแล้วกิมเข้าใจ
นี่วิชุดา เมื่อเช้าเนี่ยลืมกดชักโครกหรือไง พูดออกมาเนี่ยนะกลิ่นมันเหม็นหึงออกไปทั่วเลย
โอ้ยนี่เขาว่าเธอนะว่าเธอปากเหม็นชัก
เอ้ยพอ พอละ วงแข ว่าแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะ เธอไม่ได้ใช้ยาระงับกลิ่นเหรออุ้ยนั่งห่างขนาดเนี้ยกลิ่นงี้หึงเลย
โอ้ยนี่วงแขนี่แค่ฟังแล้วฉันขนลุกขนาดนี้เลยเขาว่าเธอนะเป็นไส้เน่า
ไม่ต้องแซ่นี่จะเอายังไงโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยแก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 เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ๊ย อยากตบหน้าคนอยู่เลย
เฮ้ยไอ้ฝรั่งมันไอ้ฝรั่งมัน
โอ๊ยเฮ้ยไปไปดีกว่าเหม็นหน้าลูกเศรษฐีปั้นน้ำเป็นตัว
เออไปเลย
เฮ้ย
ไปเลยไม่ต้องกลับมาทั้งสองคนนะกลับมาแล้วหน้าเสียโฉมไม่รู้ตัวโดนตบเดิมคู่อะ
สา
นี่ วินี่นี่นี่สาสาสานี่นี่มีเรื่องตื่นเต้นที่สุดในโลกสำหรับยายแขจะเล่าให้ฟังเลย
เฮ้ย ตื่นเต้นมากเลย
มีฝรั่งคนหนึ่งนะมันจะข่มขืน
ใช่
แล้วก็มีคนไทยนะมันขโมยเงินไปหมดกระเป๋าเลยแหละ
อ๋ออุ้ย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 นี่นี่นี่จะเดินพรวดพรวดพรวดเนี่ยแล้วไม่ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนเลยใช่ไหมจ๊ะ
ฉันโกรธพวกเธอสามคน
วาย
อืมเอาไงนะ
ไงเดีย
ข้าว่าแล้วเห็นไหมล่ะ
เองอะเป็นคนโทร
นี่หนุ่ม
ก็มึงก็เป็นคนยุกูทำไมเล่า
ไงอะ ข้าไม่ได้ยุเองอะเป็นคนโทร
มึงนั่นแหละ
โอ้ ยไม่ต้องเถียงกันไปง้อเหอะ เนาะไป อื
เออ
ม นี่เลย
เมื่อคืนฉันถูกคุณย่าชำระความ เพราะพวกเธอสามคนนั่นแหละ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
อืม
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 ฉันถูกควบคุมตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ อุ้ย
ข้าบอกแล้วว่าคุณย่าเขาเข้มงวด เองสองคนนะขอโทษเขาซะ
ไม่ใช่เองสองคนเลยมึงด้วยแหละ
อ๋อ
นี่นี่ ขอโทษนะ
เฮ้ยเราก็ขอโทษด้วยนะสา
มึงล่ะ
เราก็ขอโทษด้วยนะ
โอ้ยสาสา สาอย่าเพิ่งหมดหวังเลยนะเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องมีทางออกแหมรับรองเพื่อนชื่อวงแขสักอย่างอ่ะนะ
ใช่
นี่ข้าว่าไว้วันหลังเราค่อยมาคุยกับเขาดีกว่าวันนี้เราว่า
ไปไปไปกันก่อนดีกว่าไป
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องตื่นเต้นน่ะ
เฮ้ยเห็นไหม
นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่นี่
มันมีเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้นะ
สาจ๋า โอ้ยนี่
อืม
นี่วงแขจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดทุกรูขุมขนเลยนะเพราะว่าเรื่องมันยา
อุ้ยช้าดิเล่าให้ฟังดีกว่านี่คืออย่างนี้
เฮ้ยข้าข้าเล่าเองข้าเล่าเองข้าเล่าเอง
วยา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 วมาก
นี่เล่าให้ฟังนี่นี่นี่หันมานี่นี่คือเรื่องทั้งหมดนี่นะมันเป็นอย่างนี้นะคือนี่เมื่อคืนนี้นะนี่
ฉันฉันก็อี
เกือบโดนฝรั่งข่มขืนเลยอุ้ยน้ำลายกระเด็น
ไอ้ไอ้บ้าฉันไม่ได้
เพียงระหว่างเรา รู้ไว้นะคนดี หากเรื่องใด มันคาใจ บอกแค่คำเดียวว่ารักก็เข้าใจ มันบอกทางหมดแล้ว รู้ไหมฉันดีใจ ก็เพราะเธอ คนจริงใจ หล่อเลี้ยงใจ ด้วยความรัก